โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ เราก็จะมาสปอยหนัง ผี เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้ เรา ทำความรู้จักดารา AV อี พี ที่สอง อี พี นี้จะเอาคนที่ชื่อว่า Eimi Fukada นางเอก AV ที่เห็นหน้าก็รู้เลยว่าเขาคือใครนะครับ เธอเนี่ยมีหนังเกือบทุกแนว เช่นข่มขืนก็มี Point of View ก็มีนะ Point of View เป็นแนวแบบว่า เราอะเหมือนเป็นคนแสดง ที่มาของเธอ ชื่อนี้ปรากฏขึ้นในช่วงกลางปี สองพันสิบแปด จากการเปิดตัวครั้งที่สอง เปิดตัวครั้งที่สอง หลังจากผ่านการศัลยกรรมใหม่ทั้งหมดยกชุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือสัดส่วน ก่อนหน้าที่เดบิวต์เนี่ย ครั้งแรกที่เธอใช้อะเธอชื่อว่า Kokoro Amami อุมามิอะ อามามิ อามามิ ชื่อแรกของเธอ สงสัยน่าจะชื่อแรกของเธอน่าจะไม่ work ก็เลยต้องศัลยกรรมใหม่ทั้งชุด พอศัลยกรรมปุ๊บดังเปี้ยงปังเลยคนนี้ พอเปลี่ยนมาเป็นอีมิแล้วใช่ไหม เอมิจังแล้ว เป็นนักแสดงไร้สังกัด นั่นหมายความว่า ค่ายไหนติดต่อไป ก็จะเห็นเขาอะโลดแล่นอยู่บนหนังแน่นอน เห็นทุกค่ายบอกเลย ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งยังไม่เห็นนะ และที่สำคัญ ชื่อ ของเธอนี่คือ search ใน Google น่าจะเห็นเป็นอันดับต้นๆแน่เลย ทุกคนลองไป search ดู อันดับต้นๆแน่นอน เกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด ยี่สิบสอง ปีแล้ว ยี่สิบสอง แล้ว สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ถือว่า ไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ได้เตี้ยมาก สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบหก ที่สำคัญคือ คับ F บอกเลยว่าบลักกักคือเรือ เนี่ยนะครับ คือ ข้อมูลคร่าวๆของ Eimi Fukada นะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม